พี่น้องสวัสดีค่ะ เอ้ย หนาวพี่น้อง มาหาจอบเบิ่งป่าอีกก่อนจ้ามื้อนี้ หนาว 7 องศาหนึ่งพี่น้องมื้อนี้ หนาวอีหลีเด้ หนาวมากกับขี้มูกไหลไข้ย้อยพี่น้อง มาหาเลาะเบิ่ง อันนี้เห็ดน้ำหมากพี่น้อง ดอกงามๆ เห็ดน้ำหมากนี่ เนี่ย อันเห็ดเบื่อเด้นั่นพี่น้อง เห็ดเบื่ออย่างไร อันนั้นเด้อน่ะ นั่นเห็ดเบื่อ อุ้ยนี่ อุ้ย อันนี้เห็ด อันนี้พี่น้อง เนี่ย เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานก็ยังหลงเหลืออยู่ เอ้า คือมาขึ้นอยู่นี่ ดอกงาม นี่ เห็นบ่จ้า ไข่เห็ดผึ้งหวาน นี่ เห็ดดำพี่น้อง ดอกงามๆ พี่น้อง เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานเพิ่นออกอีกรอบหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่ ดอกงามๆ นี่ อุ้ย ดอกงาม บ่ได้มาจอบหลายมื้อ เป็นอาทิตย์แล้วหม่องเนี่ย อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วพี่น้อง แต่ว่าแม่น นี่ นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย เห็ดผึ้งหวานมันออกอีกรอบหนึ่งจ้ะ นี่ดอกบักใหญ่หนึ่ง แต่ว่าแมงกินนี่ แต่เพิ่นบ่มีหนอนนี่จ้ะรอบนี้ พี่น้อง เห็ดแต้ดำ นี่ เพิ่นเกิดใหม่เด้นี่ งามๆ นี่พี่น้อง เสียดายเด้ มามืด มามืดโพดเนี่ย บ่แม่นมามืดดอกเด้นี่ เพิ่นค่ำเร็วพี่น้อง เบิ่งดอกงามๆ ดอกหนึ่ง เอาเตาะอยู่ งามๆ เอาเตาะอยู่จ้า โอ้ย เห็ดผึ้งหวาน รอบสอง เห็ดมันปูก็มีพี่น้องนี่ ดอกงามอยู่นี่ สามดอก เพิ่นล้ม พี่น้อง เห็ดมันปู นี่ใบไม้ค้างเพิ่น มันมืดแล้วเด้พี่น้องนี่ นี่ เห็ดมันปู